กิ๊ก มยุริญเปิดใจชีวิตเปลี่ยนหลังบวชนาน 7 เดือน พร้อมตายทุกเมื่อหวังถึงนิพพาน ห่างหายจากหน้าจอไปนานพอสมควรสำหรับนักแสดงสาวกิ๊ก มยุริญ ผ่องผุดพันธ์ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวตัดสินใจไปบวช 227 วัน หรือประมาณ 7 เดือนที่ประเทศพม่าและตอนนี้สาวกิ๊กได้สึกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาเปิดใจเล่าเรื่องราวตลอด 7 เดือนที่ไปบวช ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ โดยพิธีกรได้ถามว่าชีวิตการบวช 7 เดือนเป็นอย่างไร กิ๊กได้เล่าให้ฟังว่ามันก็ซ้ำๆซากๆเหมือนทุกวัน ตื่น 2:30 มาเดินจงกรม 1 ชั่วโมง นั่งสมาธิอีก 1 ชั่วโมง แล้วไปกินข้าวเช้า กลับมาซักผ้า นั่งสมาธิ เดินจงกรมอะไรประมาณนี้ แล้วก็กินข้าวกลางวัน กลับมานั่งเดินนั่ง อ่านหนังสือ อาบน้ำ เดินจงกรม นั่งสมาธิ วันหนึ่งนอน 4-5 ชั่วโมงเท่านั้น คือมันเป็นช่วงที่พี่ฟิตมาก เวลาที่ไปอยู่กับตัวเองยาวๆ แล้วเวลาที่ได้เป็นนักบวชมันไม่ได้หากันง่ายๆ ถามว่าถือว่าลำบากที่สุดในชีวิตไหม กิ๊กได้เล่าว่าไม่ลำบากค่ะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตเลย เพราะว่าเราได้อยู่กับตัวเองจริงๆ เป็นเหมือนนักบวชจริงๆ ไม่ได้ติดต่อใครเลย คือลาตายกับคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจก่อนที่จะไปแล้ว คือครั้งนี้กลับมาไม่รู้จะได้เจอกันอีกไหม ครั้งนี้ก็ขอไปปฏิบัติให้เต็มที่ พิธีกรถามต่อว่าทุกวันตั้งแต่ตื่นมาจนเข้านอนไม่พูดสักคำเลยหรอ กิ๊กได้เล่าว่าคือน้อยมากที่จะพูด ถ้าพูดกับพระอาจารย์ เพราะว่าการพูดมันทำให้สติ สมาธิเรามันกำหนดยาก เพราะว่าจิตมันจะปรุงแต่งเร็วมาก เพราะฉะนั้นการที่พูดคุยน้อยที่สุด ทำให้มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติมากที่สุด เมื่อถามว่าเห็นว่าวันแรกที่ไปก็เจองูเลยกิ๊กได้เล่าว่าวันแรกหลังจากที่บวชเรียบร้อย เดินมาที่กุฏิ งูเลื้อยกำลังจะเข้ากุฏิ รู้สึกว่าเขาคงมารับบุญจากเรา ที่นู่นยังอยู่กับธรรมชาติเยอะมาก ยังมีงู มีกบ มีตะขาบ มีสัตว์เยอะมาก ไปก็ดีนะ ได้อยู่กับธรรมะ ได้เห็นว่าชีวิตของเราอยู่ด้วยความไม่เที่ยง พร้อมจะตายตลอดเวลา มันมีกรณีที่งูเข้ากุฏิมาตอนกลางคืนขดอยู่หลังประตู ตอนนั้น 3 ทุ่มกว่าๆ เรากำลังจะไปปิดไฟและไปนอน แล้วเราก็เห็น ตอนนั้นไม่มั่นใจว่าเป็นผ้าเช็ดเท้าหรือว่างู ก็เลยกำหนดสติไปเคาะห้องชีกลอย ช่วยไปดูหน่อยว่านั่นคืออะไร ก็เอาไฟฉายไปส่องก็น่าจะเป็นงู ก็ช่วยกันใหญ่ แต่สุดท้ายก็ต้องไปตามคนมาช่วย คือพี่ไม่กรีดไม่อะไรเลย เพราะพี่เจอบ่อย งูตัวนั้นไม่ใหญ่ แต่เป็นงูมีพิษ ตัวสีดำ แต่ลวดลายสวยงามมาก และมันห่างจากที่พี่นั่งสมาธิ6 ก้าว พี่ก็คิดในใจว่านี่บุญนะ ถ้าเกิดวิบากกรรมเราเคยฆ่ากัน เขาก็คงเลื้อยมากัดเราแล้วทันก็เลยได้เห็นสัจธรรมว่าชีวิตมันไม่เที่ยงจริงๆ เราพร้อมตายทุกเมื่อ ถามต่ออีกว่านอกจากเจองูเจอแมงมุม เจอทุกอย่างเห็นว่าเจอเปรตด้วย กิ๊กได้เล่าให้ฟังต่ออีกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวนะ เพราะเปรตก็เป็นหนึ่งใน 31 ภพภูมิ เปรตที่พี่เจอปกติอยู่ที่เมืองไทยพี่ก็จะเจอ ตอนนั้นไปปฏิบัติธรรมที่ลำปางตอนนั้นเป็นเสียงโหยหวนมาก แล้วมาจากที่ไกล เสียงมันก็จะดัง ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไร เขาก็ไม่ยอมเลิกร้องสักที พอเช้าวันรุ่งขึ้นก็ไปถามพระอาจารย์ว่าได้ยินเสียงนี้มันคืออะไร พระอาจารย์บอกว่าเพื่อนใครญาติใคร คนคนนั้นก็จะได้ยิน แล้วบอกว่าเป็นเปรตให้เราแผ่เมตตาซะ ซึ่งกิ๊กก็มีความรู้ว่าเสียงนี้คือเปรตพอไปที่พม่า พอกิ๊กบวชเสร็จปุ๊บ คืนนั้นก็นอน4 ทุ่มก็ได้ยินเลย แบบเสียงโหยหวนมาก ตอนนั้นไม่กลัว เราบวชเป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็แผ่เมตตาไป เสียงก็หายไป เราได้ยินแค่เสียงไม่เห็นภาพ เพราะพี่อธิษฐานตลอดว่า ถ้าอยากได้บุญจากข้าพเจ้า อย่ามาให้เห็นตัวเป็นๆเปรตมี 12 จำพวก เปรตมีรายละเอียดหลายอย่าง แล้วแต่ว่าทำกรรมแบบไหน คือพี่จะบอกว่าเราต้องทำความดีให้มาก เปรตมีจริงๆ อย่าไปเกิดในภพภูมินี้เลย เพราะว่าแทบไม่มีอะไรจะกิน เปรตบางจำพวกนี้กินแต่อุจจาระเสมหะ บางจำพวกทำร้ายตัวเองและกินเลือดตัวเอง เมื่อถามว่าตั้งแต่เล็กจนก่อนที่จะบวชพี่กิ๊กกลัวผีไหม ก็กลัวนะแต่ตั้งแต่ทำรายการมิติลี้ลับก็เริ่มไม่กลัว เพราะรู้ว่าผีมีจริง พี่เคยเห็นเป็นเงาดำๆเหมือนคนเลย แต่ว่าทรงผมไม่ได้เป็นทรงเหมือนพวกเรา เป็นทรงเหมือนคนในอดีต มายืนอยู่ตรงทางแยกในถ้ำที่จังหวัดกาญจนบุรี พี่เคยไปลองของกับพี่ป๋อง ไปเล่นผีถ้วยแก้ว แล้วเราก็ไปที่ตึกตึกหนึ่ง เป็นตึกร้างอยู่ใจกลางกรุงเทพ แต่ตอนนี้เขาสร้างใช้งานเรียบร้อยแล้วซึ่งเราไปเล่นกันที่ชั้น 9 ของตึก เชื่อไหมมีคนผีเข้าจริงๆ ก็มีการถามคำถามกัน และก่อนที่เด็กคนนี้จะผีเข้า ก็มีคำถามว่าคุณต้องการอะไร แก้วมันลากไปที่ตอเต่าและยอยักษ์ คือตอนนั้นมันไม่มีสระ ความหมายก็คือตาย หลังจากนั้นเด็กคนนั้นก็ใจไม่ดี แล้วมือเขาก็หล่น เขาเลยกรี๊ด พูดคำหยาบ อย่ามายุ่งกับกู แรงเยอะมาก เขาพยายามวิ่งไปกระโดดตึก เราก็ไม่รู้จะทำยังไง ใช้เวลา2ชั่วโมงไปตามคนที่มีความรู้มาช่วย พิธีกรได้ถามว่าหลังจากบวช7เดือน มุมมองในการใช้ชีวิตของพี่กิ๊กเปลี่ยนไปไหม ก็เปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงเลยค่ะ รู้สึกว่าชีวิตมีความสุขมาก การใช้ชีวิตอย่างพอเพียงไม่ใช่เรื่องยากเลย การที่เราจะใช้ชีวิตตามที่พระพุทธเจ้าสอนมันไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่ลงมือทำ ความดีไม่ได้ทำยาก แต่เราลืมที่จะทำเท่านั้นเอง รู้สึกมีความสุขมากๆค่ะ ถ้าถามพี่ว่ามีปัญหาเรื่องความรักหรือเปล่าถึงไปบวช ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรักใดๆเลยค่ะ แต่เนื่องจากพี่ปฏิบัติธรรมมานาน รู้สึกว่าอยากจะเข้าใจสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนให้ละเอียดยิ่งขึ้น ก็เลยคิดว่าการปฏิบัติต้องยาวเท่านั้น เราถึงจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรแล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆ เมื่อถามว่าแล้วแบบนี้มุมมองความรักเปลี่ยนไปไหม กิ๊กได้เผยว่าพี่ไม่อยากมีคู่มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว พี่ก็เคยมีแฟนนะ แต่ก็ไม่อยากมีอีกเลย คือพี่อยากไปถึงนิพพาน เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรที่พี่ละได้วางได้พี่ก็จะทำ แต่ถ้ามีใครเข้ามาแล้วเขายอมให้พี่ไปบวชตลอดชีวิต อันนั้นก็น่าสนใจอยู่ค่ะ ย้อนเวลากลับไปวันที่พี่บอกแม่ว่าจะไปบวช แม่ว่ายังไงบ้าง กิ๊กได้เล่าว่าแม่ก็ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าน้องสาวกิ๊กบวชเป็นแม่ชีถาวรแล้ว กิ๊กบวชเป็นแม่ชีชั่วคราว คุณแม่ก็กลัวกิ๊กบวชไม่สึก แต่เราคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่ายังไงกิ๊กก็ต้องสึกค่ะ และสาเหตุที่ออกไปใช้ชีวิตธรรมดาก็เพราะคุณพ่อคุณแม่ด้วยส่วนหนึ่ง ถ้าเกิดเราบวชไม่สึก ตอนนี้คนที่ทุกข์ที่สุดก็คือท่าน แล้วพี่อยากให้ท่านอนุโมทนาบุญ ไม่อยากให้ท่านมีอกุศลจิตใดๆกับการบวชของเรา ถามว่าแล้ววันที่ลาสิกขาความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง กิ๊กได้เล่าให้ฟังว่าก็แอบเศร้านิดนึงค่ะ รู้สึกตอนแรกที่บวช รู้สึกว่าไม่รู้จะได้มาบวชอีกไหม แต่เมื่อลาสิกขาแล้วยังไงก็น่าจะมีโอกาสกลับไปบวชอีกแน่นอน กิ๊กก็ได้นำธรรมะไปชี้ทางให้คนใกล้ตัวอีกด้วยนะคะ ก็คือพี่ธง เขาได้เรียนธรรมะตั้งแต่พี่สาวเสีย ตอนนั้นเขาจะกระโดดกองไฟตายตาม แต่พอเขามีธรรมะ เขาก็รับได้กับคำว่าเกิดแก่เจ็บตาย แต่ล่าสุดเคสที่ต้องบอกว่าพี่ธงสุดยอดก็คือ เคสของคุณแม่ป่วยหนักมาก วันนั้นพี่ธงโทรมาบอกว่าแม่อาการหนัก หมอบอก 4 ทุ่มคืนนี้ไม่รอด พี่ก็เลยบอกพี่ธงว่าทำใจดีๆนะ วันนี้กิ๊ก standby ถ้าเกิดมีอะไรก็โทรมาหากิ๊กแล้วกัน ทีนี้พี่ธงก็ไปจุดธูปต่อหน้าพระ ขอให้คุณแม่อาการดีขึ้น ถ้าแม่เขาดีขึ้นเขาจะขอบวช เชื่อไหมวันนั้น4 ทุ่ม แม่พี่ธงก็ไม่ไป ณวันนี้แม่พี่ธงก็ยังมีชีวิตอยู่ พี่ธงนี่ต้องบอกเลยว่าผ่านวิกฤตได้ด้วยธรรมะ เพราะเขาบอกว่าตอนที่แม่แย่มากๆ ตอนพี่สาวเสีย เขากำหนดสติตลอดเวลา เขาได้เห็นว่าทุกครั้งที่เขากำหนดสติ ความเสียใจ ความโศกเศร้า มันทำร้ายเขาไม่ได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ